นี่สิเลยสิเลย นี่ครับนี่ลุ้นลุ้น บึ้งบึ้งบึ้งครับ อืม เนี่ยครับอันนี้มันเบอร์ไม้มานำครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเลือกครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มายามแยงครับ มาเบิ่งครับว่ามันละมานอยู่บ่ครับ ลงมาเอาเลยแป๊บนึงไงโอ้ยมึงไงครับนะพี่น้องครับมึงแน่ฝาครับโอ้ยมึงไงครับนะมึงไงนะ กำลังน้าสาวกำลังจะลงมาเอาครับพี่น้อง ปาน อยู่แยงเนาะอยู่คนท้อเนาะ เอา เอ็นเลยก็ได้แป๊บเฮาแป๊วนั่นนะมาเบิ่งข้างนี้มันจะเห็นหลายมันจะเห็นนะลงเลย เท่าเลยเสลอ ใครเอาก้นนี่ผมมันในนานมันสวดห้อยเป็นนะมาเปิดเอาหันมาเลยเลย นี่ครับน้าสาวกำลังมาเอาครับเนี่ย
เออ
น่ะไม่เยี่ยมมาทางผีทางเตือนเห็นมันนะมันเป็นหุ่มมันฮาร์ดมันฮาร์ดนี่ไอ้เสนอน่ะน่ะ มันฮาร์ดน่ะเนี่ยซะลงไปก่อนนะแป๊บนะมันฮาร์ดเนี่ยแย้งฮาร์ดมึงนี่น่ะเออนะ เออซะลงไปสักคน ครับมาเอาปลาครับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อละมันเด้อพี่น้อง มันนั้นเข้ากับไข่แย้ง ปลาปลาปลาเค็งน้อยเนาะแม่นบ่แบบ
โอเคน้อย
ปลาเค็งน้อย ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องมาลุ้นน้ำเด้อครับพี่น้องเบิ่งไง มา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 ถ้าลุ้นถ้าลุ้นครับพี่น้อง มันละมานบ่ครับถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง กำลังไข่ครับไข่หยะหยะ เอาของดีเนี่ยไข่หยะพี่น้องเลย หือหือหือ อ่ะ อันนี้บ่คุ คนคนลงไปก่อนเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวเพิ่งได้มันหาได้หาหูมันออกก่อน หูมันอยู่มองเลย เทพิษมีไหวได้ เห็นบ่หูมันหูมันละลงนะ ซึ่งเลย อ่ะเอาลงก่อน
เอาเองเขาสิ
ครับพี่น้องมึงนะอ่ะนี่ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง น้ำไป นี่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  เอา พี่น้องนี่ โอ้หมานหมานหมาน สุดยอดสุดยอด อ่ะ นี่ครับ เอามัดเป็นคือเก้ามานี่
โอ้มันแยงหาทำ
นั่นเราเอสเลือเฮาไหนเอสเลือยิบบ่
เอายุมเอาเอายางมายุมก็ได้
มันตัวในไข่ผลไม้เลยเลย
นี่
ยังไม่ได้แปรปูมันหาดจากนั้น
ข้อแค่เท่านี้
เออมีต้องเป็นเพื่อแป๊บมีต้องเป็นเพื่อ มีเมียนมีต้องเป็นเพื่อเฮ้ยมันน่าละป่ามันจะห้องมันห้องนี่ห้องไปหัน
มันสนนี่เนาะ
อืมเห็นอยู่บ่แนวหนึ่งหันนะแล้วมันเฮ้ยมันเป็นห้องห้องไปหัน ในการเลยมัดเป็นคือเก่าแล้วนั้นนะ อืมแล้วมันเป็นหูเฮามัน ทอดเนาะ ทอดกับตำบักหุ่ง
ต้องกับตำบักหุ่ง
น้ำมันหมูก็ซื้อมาแล้วคักบัดนี้ทอดคัก นี่ครับพี่น้อง มาเอาปลาก้นท้อ ปลาลงแยงครับพี่น้องปลาบืนเนาะน้ำมามันระเบิดไม่เนาะแบบ
อืมฝนตกเนาะ
ฝนตกไหมน้ำคลองมาเนี่ยมันบืนหึนบ่นี่ปลานี่ครับเนี่ย มันระบืนนี่นี่มาเนี่ยเรานี่มันมาตามน้ำครับเนี่ยมันมันบืนนะครับ บืนขึ้นมา
โอ้ยงามได้ปะนี้
ที่เหลือเบิ่งไม่กันเนาะนี่ครับพี่น้อง บ้าสุดยอดครับมึงเนี่ย อันนี้มันได้เบอร์ไหมพร้อมนะครับท่านได้เลอะได้เนี่ยนะเดี๋ยวน้าสาวยังไปเลอะอีกครับ
ไปเลอะทอดมก
ไปไปเลอะบัดนี้
ก่อน
ปลาหาวปลาเค็งน้อยครับพี่น้อง
เข็งปลาเข็งปลาขาวมุ่น
ปลาหาวม่อน
ขาวมุ่นก็ปลาเข็ง
ครับปลาหาวม่อน นี่ครับนี่มันมันละมาตามนี้แล้วครับมันจะบืนขึ้นน้ำเนาะมันบืนฝนตกไหมน้ำคลองมาเนี่ยมันละบืนปลาบืนของปลาบืนครับ เดี๋ยวจ้อบึ้งปลาคอครับมันละมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมมาท่าจ้อบึ้งปลาคอนำ ปลาบืน
ไม่ลูกปลาเขาน้อยพร้อมกันเลย
แม่นบ่ ครับ ไปบัดนี้เพิ่นกันเราไปเลือกแล้วได้บัดนี้นะสาวไปเลือกได้ พอได้อาหารแรงครับ <laughs> พี่น้อง อ่าขอบคุณหลายครับไปสำนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮอเบาสวัสดีผู้ไทยกุดวาด้วยครับ ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ